สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ แม่ส้มก็เห็นท้องฟ้าสวยนะ อดอดไม่ได้จริงๆค่ะ อดไม่ได้ที่จะหยิบกล้องมาแล้วก็ถ่ายรูปท้องฟ้า ท้องฟ้าเนี่ยต่อให้ถ่ายที่เดิม เอ่อในทุกๆวันเนี่ยท้องฟ้ามันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ วันนี้เป็นคลื่นมากเลย ลมหนาวอะเนาะ มีนกนางแอ่นด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า สวยมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มากินข้าวกับ เอ่อปลาจ่อมแล้วก็มีแจ่ว แจ่วปลาร้าอันนี้ผัดหนูเอาของน้องมาหน่อยนึงอยากกินของเขาค่ะ แล้วก็มีแกงไตปลาเนาะมาทุกคน หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้แดดดีหน้าไม่มืดเลยเพื่อนๆจ๋า หืม อร่อย แม่ผัดหนูอร่อยไม่เผ็ดเลย
มาพักไม่ถึง
เอาแกงไตปลาไหมมา
มาพักไม่ถึงสิบวัน มาไปอยู่นู่นก็ไม่ถึงสิบวันมาอีกแล้วชายเดิน
อืม ไปเป็นเดือน
มาไม่ถึงสิบวันนี่นะ
อืม
พัก
แซ่บ เดี๋ยวยังงัดเขาจะมาด้วยนะแม่ หืม หอมดองอร่อย น้องชาย ไปตั้งแต่เขมรรบกันนะคะ ยังไม่กลับเลย หมายถึง ยังต้อง อยู่ แล้วก็ ยังไม่ถอนกำลังอะค่ะ
มันจะมีเรื่องเดี๋ยวดูเรื่อง
หึ
มันจะมีเรื่องเดี๋ยวดูเรื่อง ข้าวอะไรนะหุงแข็งไว้หน่อย
คีนัว ซื้อข้าวคีนัวมาซื้อคีนัว เขาเรียกข้าวไหมคะ <laughs> ไม่ถูก
ลองแกงดู
อืม อร่อย
แต่หมูไม่ตรงไหน
ใครคงให้มามั้ง
ไปหน่อไม้เหรอก็
ใช่อ่ะ บ่นตลอด
ไม้ดองเหรอ ไม้ดองกินไม่ได้
อืม เฮ้ย
อืมถ้าเธอซื้อไก่มันจะเอา
ออกมาแล้วมั้ง ทุกคน คนแก่ กินโปรตีนจากอะไรดีคะเอ้ยไม่ใช่คนแก่ คนสวย <laughs> คนสวย พูดไม่ได้ ห้ามบอก
ไม่น่าพูดแต่นะอย่าคนนั้นคนขายหัวหมู
โกรธโกรธ พูดแก่ไม่ได้คนสวยค่ะ
ถ้าเราแก่จะอยาก
อืม
ป้ามังยายมั่งเขาแก่กับแม่
เริ่มละ ไม่แก่หรอกค่ะสวย อืม เคี่ยวมะกรูด เผ็ด อร่อย มาแล้วมั้งน่ะ อ่ะนึกว่าแพง
ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยฉันคู่ควรกับความสำเร็จ
หืม
ฉันคู่ควรกับ ฉันคู่ควรกับเงินทองที่จะไหลเข้ามา
หืม ลืมเอา มะเขือพวงมากิน อ่อน
ฉันขอขอบคุณขอบคุณจักรวาลที่ให้ฉันด้วยความห่วงใย
เอามาจากบ้านป้า อืมน้องเวย์ชอบกินนะเนี่ย ไปแล้วค่ะ
ขอให้โชคลาภเงินทองเป็นที่มากับฉันเข้ามาหาฉันบ่อยๆ
นึกว่าคุยด้วย เล่นโทรศัพท์
ขอบคุณจักรวาลจ้ะที่